หนังซอมบี้เป็นหนึ่งในแนวหนังยอดนิยมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน แต่ความเป็นมาของหนังซอมบี้นั้นจริงๆแล้วเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนหน้านี้ โดยเรื่องราวของหนังซอมบี้เรื่องแรกของโลกนั้น จะต้องกล่าวถึง White Zombie ซึ่งเป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกของโลกที่ถูกฉายในปี 1932 กำกับโดยวิกเตอร์ ฮาวเปอริน และมีนักแสดงหลักคือเบลล่า ลูโกซี แมตต์ เบลลามี และโจเซฟ แคลทอน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นใจกลางถนนแห่งหนึ่ง สารถีคนหนึ่งได้ขี่รถม้า ซึ่งมีคู่หมั้นคู่หนึ่งอยู่ในรถ ด้านข้างรถม้ากลางถนนเต็มไปด้วยคน ซึ่งกำลังทำพิธีฝังศพกันอยู่กลางถนน เพราะกลัวว่าจะมีคนเอาร่างคนตายไปทำเป็นซอมบี้ จึงฝังร่างพวกเขาเอาไว้ที่กลางถนนซึ่งคนพลุกพล่าน สารถีขับรถผ่านพิธีไปจนไปพบกับชายผู้หนึ่ง เมอร์เดอร์ เลเดนเดร ผู้เชี่ยวชาญมนต์วูดู เมอร์เดอร์มีหน้าตาไม่น่าไว้ใจ และมีขบวนคนประหลาดเดินตามด้านหลัง สารถีเห็นว่าที่ตามมานั้นก็คือซอมบี้ จึงรีบขับรถม้าหนีไป ทั้งคู่มาถึงบ้านของชาลโบมอน ชาลตกหลุมรักเมเดลิน เขาจึงไปพบกับเมอร์เดอร์อย่างลับๆ ในโรงงานน้ำตาลอ้อยของเมอร์เดอร์ ที่มีเพียงซอมบี้เท่านั้นที่ทำงานอยู่ในโรงงาน ชาลอยากจะโน้มน้าวให้แมเดลินแต่งงานกับเขา และไปขอความช่วยเหลือจากเมอร์เดอร์ เมอร์เดอร์จึงบอกว่าพิธีเดียวที่จะช่วยชาลได้ก็คือต้องใช้ยาพิษสังหารเมเดลิน และเปลี่ยนเมเดลินเป็นซอมบี้ ชาลรับยาพิษและแอบวางยาเมเดลิน หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแต่งงาน ยาพิษที่เมเดลินกินไปได้ออกฤทธิ์และทำให้เมเดลินเสียชีวิตลง ร่างของเธอถูกนำไปฝัง เมอร์เดอร์และชาลแอบเข้าไปในหลุมฝังศพของเธอในตอนกลางคืน และเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นซอมบี้ นิวคู่หมั้นของเมเดลินได้เห็นวิญญาณของเธอ จึงไปที่หลุมฝังศพและพบว่ามันว่างเปล่า นิวขอความช่วยเหลือจากหมอสอนศาสนาในละแวกนั้น ดร.บรูเนอร์ และดร.บรูเนอร์ได้เล่าว่าเมอร์เดอร์เปลี่ยนคู่แข่งของเขาให้กลายเป็นซอมบี้ ทั้งคู่เดินทางไปยังปราสาทริมหน้าผาของเมอร์เดอร์เพื่อช่วยเหลือเมเดลิน ที่ปราสาทชาลเสียใจที่เปลี่ยนเมเดลินเป็นซอมบี้และขอร้องให้เมอร์เดอร์คืนชีวิตให้เธอ แต่เมอร์เดอร์ปฏิเสธ ชาลพบว่าตัวเองถูกมนต์วูดูของเมอร์เดอร์ทำให้เสียโฉมและกำลังกลายเป็นซอมบี้ เมื่อนิวเข้าไปในปราสาทเมอร์เดอร์รู้ว่าเขาเข้ามาและสั่งให้เมเดลินลอบสังหารนิว เธอถือมีดย่องเข้าไปใกล้นิว แต่บรูเนอร์คว้ามือของเธอจากด้านหลังม่าน เขาทำให้เธอวางมีดลงและเดินออกไป นิวเดินตามแมเดลินไปที่เนินที่ซึ่งเมอร์เดอร์สั่งให้ผู้พิทักษ์ของเขาฆ่านิว บรูเนอร์แอบเข้าไปใกล้เมอร์เดอร์และทำให้เขาสลบลง และทำลายการควบคุมซอมบี้ของเขา เหล่าซอมบี้จึงร่วงลงจากหน้าผา เมอร์เดอร์ตื่นขึ้นมาและหลบหนี แต่ชาลผลักเมอร์เดอร์ตกลงจากหน้าผา ชาลเสียการทรงตัวก่อนตกลงไปเสียชีวิต การตายของเมอร์เดอร์ทำให้แมเดลินหลุดภวังค์จากการเป็นซอมบี้ เธอตื่นขึ้นมาและโอบกอดนิวสามีของเธอ และเรื่องราวของ White Zombie ก็จบลงตรงนี้ ต่อมาเมื่อ Night of the Living Dead ถูกฉายในปี 1968 ผู้ชมได้เห็นการรวมเนื้อหาของหนัง White Zombie และเรื่องราวแนวซอมบี้ใหม่ๆ ที่พัฒนาและสามารถสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมได้มากขึ้น ภาพยนตร์นี้ทำให้ผู้คนให้ความสนใจกับเรื่องราวแนวซอมบี้มากขึ้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายๆ คนมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกของโลก แต่ White Zombie ก็ยังคงมีความสำคัญมากในวงการภาพยนตร์ ในฐานะหนังซอมบี้เรื่องแรกอย่างแท้จริง ย้อนกลับมาที่ Night of the Living Dead ซึ่งถือเป็นหนังซอมบี้ที่มีหน้าที่สำคัญในการก่อตั้งแนวหนังซอมบี้ หนังเรื่องนี้มีการเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ และหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่มีความลึกซึ้งและฉับไวในตัวเนื้อหาทำให้ผู้ชมนั้นตื่นเต้นและต้องการดูต่อไปเรื่อยๆ หลังจาก Night of the Living Dead กลายเป็นเรื่องฮิตที่สร้างกระแสต่อไปในวงการภาพยนตร์ ผู้กำกับชื่อดังหลายคนได้นำแนวคิดของหนังซอมบี้ไปสร้างเป็นเรื่องราวของพวกสัตว์ประหลาด ที่ได้กลายเป็นทั้งหนังสือการ์ตูนและสื่ออื่นๆอีกมากมาย การนำแนวคิดของหนังซอมบี้ไปปรับใช้ในงานภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนี้ ได้ทำให้แนวคิดซอมบี้มีความนิยมและเป็นที่รู้จักในทุกภาคสังคม นอกจากนี้หลังจากหนังเรื่อง Night of the Living Dead ได้ออกฉายก็ได้สร้างผลกระทบต่อวงการภาพยนตร์ ให้มีการจัดสร้างภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่กลายเป็นซอมบี้มากขึ้น การกระทำเช่นนี้เป็นการสร้างความสำคัญที่จะเห็นได้จากหนังซอมบี้ นั่นคือการอธิบายภาพของสังคมในยุคนั้น ภาพของสังคมในยุค 60 เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความกลัว ซึ่งการนำเสนอเรื่องราวของสังคมนี้ใน Night of the Living Dead ได้ทำให้ผู้ชมรู้สึกได้ถึงความกลัวนั้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องของการต่อสู้เอาชีวิตรอด ที่เป็นเรื่องที่มีความหมายสำคัญสำหรับผู้ชมในยุคนั้น White Zombie เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างกระแสเมื่อเปิดตัวเมื่อปี 1932 ก่อน Night of the Living Dead ซึ่งมีแนวคิดคล้ายกันกับ Night of the Living Dead ที่เป็นการนำเสนอเรื่องราวของคนที่กลายเป็นซอมบี้ใน White Zombie นั้น ผู้กำกับได้นำเสนอเรื่องราวของซอมบี้ที่ไม่ได้มีการต่อสู้เอาชีวิตรอดเท่ากับ Night of the Living Dead แต่มีการพูดถึงความโหดเหี้ยมและความมืดมนที่เกี่ยวข้องกับโลกของซอมบี้อย่างชัดเจน ภาพยนตร์เรื่อง White Zombie นั้นได้เป็นตัวอย่างให้แก่ผู้กำกับในวงการภาพยนตร์หลายคนต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่าความนิยมของหนังซอมบี้ก็เพิ่มขึ้นไปอีกตามมา โดยส่งผลให้มีการสร้างภาพยนตร์แนวซอมบี้ตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น Dawn of the Dead 28 Days Later World War Z และอื่นๆ รวมไปถึงจักรวาล The Walking Dead เนื่องจากความนิยมของหนังซอมบี้ที่เพิ่มขึ้นไปอย่างต่อเนื่องในยุคต่อมาทำให้วงการภาพยนตร์มีการสร้างภาพยนตร์แนวซอมบี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ชมที่ชื่นชอบหนังซอมบี้ ผู้สร้างภาพยนตร์ส่วนมากได้ใช้หัวข้อของซอมบี้เป็นเครื่องมือในการสร้างเรื่องราวที่น่าสยดสยองและน่าตื่นเต้น เนื้อหาของหนังซอมบี้เรื่องใหม่ๆ ยังคงใช้ฉากหลังเป็นซอมบี้และการต่อสู้อย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มพันธมิตรและกลุ่มศัตรูอยู่เสมอ ทำให้หนังซอมบี้ยังคงเป็นหนึ่งในแนวหนังที่ได้รับความนิยมสูงสุดในวงการภาพยนตร์ ในสังคมปัจจุบันเรามีการพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นทำให้ภาพยนตร์ซอมบี้มีการพัฒนาเป็นภาพยนตร์เต็มรูปแบบที่มีคุณภาพและกราฟิกที่สวยงามมากขึ้น โดยเรื่องราวของหนังซอมบี้ก็ยังคงสะท้อนถึงสังคมในยุคปัจจุบัน เช่น ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ปัญหาสังคมที่ไร้ซึ่งความเสมอภาค และความไม่แน่นอนในอนาคต ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเรื่อง Night of the Living Dead หนังที่ได้ชื่อว่าเป็นหนังซอมบี้ที่ทำให้ซอมบี้กลายเป็นซอมบี้อย่างทุกวันนี้นั้น มีเรื่องราวและรายละเอียดที่น่าสนใจมากมาย เราเลยจะยกเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ไว้ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู และขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า